เพื่อนไทเกอร์ ทางขวาครับเพื่อนไทเกอร์ ยัดมายังไง สอบตจะไม่ดิ มาทางขวาเลยครับเทิดเกียรติยัดมาตรงกลางจับบอลได้ไหมเอกสิทธิ์ยัดตรงนี้เรียบร้อยเลยอเลซานโดรยัดมาเอกสิทธิ์บังเอกสิทธิ์บังผิวได้ไหมไหลฝั่งซ้ายอเลซานโดรพลิกไปหลังปานเข้ามาก่อน เอาแล้วคนนี้อาร์ม ครับตอบชนะได้ไหมตอบเกษดายัดเลย ยาบอล ยาวๆมาเอกสิทธิ์เอาพลิกได้สวยเอกสิทธิ์ยังไงวัชระตันอยู่เอกสิทธิ์ยอดขึ้นมาอเลซานโดร ม้วนมาจากแคบได้ไหมเอกสิทธิ์ โดนตันอยู่คืนไปต่อหักเข้ามายังไงอภิชาติมาเอาพลาดแล้วไม่แม่นเอายังไงนัตตี้บอลแรกหักเข้ามาซัดแล้วก็ ยังอยู่ โอ้ยังกินสุธพรยากในจังหวะนี้ เอกสิทธิ์กดตรงนี้แล้วก็เรียบร้อยก่อนลองซ่องดูจังหวะนี้ตัดมาเมทีเอาเอก ยัดตรงนี้ ทางขวาขวาขวาสักขวาขวา RPG แทรกมาครับทอมชดาหันหน้าได้แล้วไปได้ไหมไปเร็วไปแล้วอเลซานโดสาธุบังใส่ตรงนี้สายมากครับ ลงมาแล้วเนี่ย กซีก็ได้กับทางเพื่อนไทเกอร์ ทำไมถึงไม่ออกมาล่ะพี่ หรือยังไง หาความท้าทายเอาโอ้โห ทำไมทำร้ายจิตใจกันขนาดนี้เอาชัดเลย มาที่อเลซานโดเข้าขวามากครั้งยังไงโดนบล็อกที่ ได้ไหมครับยัดอีกทีเอา มาแก้ทางเพื่อไทเกอร์ได้ที่แก้วิกฤตนะจังหวะนี้เป็นว่าอ้าวเรียบร้อยเลยโอ้โห สั้นๆมาที่ ธนาพลออก ไปขวาพิชาติยังไงเรียบร้อยไม่ยังไงยังอยู่รัตในตัดกันจังหวะนี้อยู่ที่บอลมันเป็นสเปนบอลมันเป็นสเปนอภิชาติ เรียบร้อย ตั้งเอาโดนดัก โดนดัก โดนดักไปแล้ว ปาดมาเรียบร้อยเลย ธีรวิทย์ ยังไงครับมานัตตี้ควบนัตตี้เข้าซ้ายซ้ายตรงนี้ยังติดจุดทางพอละ ยัดมาได้ไหมฝั่งซ้าย อยู่ที่บอสโอ้ย อภิชาติ อภิชาติป้ายมาไม่ถึง
ครับลากส่งจากต้อเบอร์ศักดิ์มาแล้วลากส่งอาจารย์ต้อเบอร์ศักดิ์สู่สไตล์การเล่นสับซ้ายลูกนี้อย่า
หาแฟน
อาสัก ขวาพีจีครับออกมาที่เทิดเกียรติแปรขวาลูกนี้ไม่ผ่านนี่ครับ ยกขึ้นมาโบกลูกนี้ไม่ได้มาที่ขวาพีจีครับคืนมาที่มิดฟิลด์หัวสีครับเทิดเกียรติบุญเติม ออกมาที่ขวาบางครั้งครับให้มาที่ซาดีตอน โอ้มีฉายาแทบทุกคนเลย เอาที่ขวาพีจี RPG ยังไม่ได้มาที่ผลพูนเอกสิทธิ์ขวาเดียวบางครั้งไม่ได้ครับว่า จะเดินไปเอาเอง ธีรวิทย์ ออกมาด้านขวาอานะครับหลังส่งการต้มยิงเลยลูกนี้ไม่ผ่านดูครับอาแล้วครับแกะได้ครับยกมาด้านบนตีเก็บบอลลูกนี้ไม่ดีเทิดเกียรติบุญเติม ออกมาที่เอกสิทธิ์ครับ ยัดมาอภิชาติคืนมาเทิดเกียรติดูครับโอ้โหดูการต่อบอลครับลูกนี้ยังไง วันนี้ครับ อา บอกมาให้ทางด้านโอ้ยพลาดแล้วเทิดเกียรติครับคืนมาที่อภิชาติผลพูน ขวาบ้าครั้ง วัชรินทร์ภูแสงครับหรือว่าอเล็กซานโดซานโตสสุมารบางเปิดมาลูกนี้คุณสาตูดักได้แล้วออกลูกนี้ยกไม่ผ่านปาสัก ว่ายังไง ไฟลูกนี้ได้ไหมเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเก็บยิงแม่กุ๊กพ่อน้องวายุยังไงเดินทิศยังไปไม่ได้ครับ สับแล้ว เจษฎาสับซ้ายนี่ครับดีไซน์สโลไลท์แล้วก็โอ้ยปาสัก โอ้นี่เจ้าอาร์มโดนของแท้นี่หายไปเลยนะครับฟอร์มเด่นๆ2นัดแรกนี่ อภิชาติโอ้โหทางยาวไกลครับบอลด้านขวาที่โบชัยรัตน์สับขวามายิงแล้วโอ้โหดูที่ดักได้ไปแล้วครับเอกสิทธิ์สายดีต้อนครับมาแล้วออกมาที่อภิชาติผลพูน อภิชาติยัดออกมาลูกนี้ขวา RPG เรียบร้อย โอ้ไม่ได้ดีวะ อามยุทธนาขับขวาได้แล้วโอ้ ครับนี่ครับ นี่ครับกองการดาวรุ่งครับร่างทรงอาจารย์ต้อมเลอศักดิ์เจ้าอามยุทธนาครับสมวาจาครับ อยู่มาที่ปานศักดิ์ครับมาที่เทิดเกียรติบุญเติมมิดฟิลด์หัวสีครับเทิดเกียรติออกแล้ว อภิชาติพลภูตอกส้นมาแล้วเทิดเกียรติตามมาแล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โหวันนี้ โอ้โหเป็นวันที่เพื่อนไทเกอร์เอ็กซ์คลินิกช่างตัวฟอร์มเด็ดจริงๆนะครับวิธีการเข้าทำครับยังไงครับเดินปิธนาพลขึ้นมาที่อภิชาติพลภูเปิดมาด้านขวาอานะครับเป็นทิวซิเติมขึ้นมาแล้วยันลูกนี้โอ้โห นี่โดนดักได้ บอลอยู่ที่มิธนาพล ไปได้ไหมอาแล้วโบ อิสระช้าแล้วเบทีดูเดอะแรปเปอร์เบทียังไงเบที ดูจังหวะนี้ครับโอ้โหดูลูกคอก็มีอาแล้วครับทบเจษฎาดักได้ นี่ครับมันสนุกตรงนี้มันไม่ผ่อนนะมันสนุกครับ ครับเตรียมรับมีดซอยเนื้อเลยครับ ยัดเหรอ นี่คนนี้แหละครับท็อปเจษฎาครับ น้ำจิ้มรสเด็ดครับท็อปเจษฎาซ้ายลูกนี้ไม่ได้ลงมาครับเล็กสโนสโตสุวรรณบางครับผู้เล่นเลน35 ตอนนี้ใช้เลท35 4 คนเลยนะครับตามชาวลินเมธีสอนจิตอภิยาผลปูนแล้วก็ ทีมงานอเล็กซานโดซานโตสสุมาระบังผู้ดูนี่ยิงเลย ใส่ซ้ายกูเอ้ย ยกขึ้นมาด้านบน ตกได้ไหมไม่ได้อภิชาติลองเลยลูกนี้ไม่ผ่านจีวกแล้วพี่ ลูกนี้ปุศิวกเลียบอลได้เลียบอลเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ปุศิวกนี่ครับ เป็นอย่างวีนอมนะครับรายการนี้กระจายเล่นนะวีนอม ล่าสุดนี่เพิ่งคว้า แชมป์ลีก40บวกนะครับนี่ครับ นัตตี้นี่ลีกเลท40แล้ว ยัดเรียบร้อยอ้าวดู อนันต์เพื่อไทยเอ็กน้องพีมนะครับ จะขึ้นให้เหลืองอยู่
เอาเหลืองอยู่โอ้
โอ้อเล็กซานโดซานโตสสุวรรณมัง ไอปลาหมึกย่าง แล้วก็ลูกชิ้น
บัตรไทโร่
มีแต่คนถามหาข้าวหมึกเลย
ครับของทางเพื่อนไทเกอร์ปากระดานเส้นมาอภิชาติย้อนมาธนพลช้าแล้ว
แล้วก็โอ้โหนี่ครับตอนแรกยังไม่ได้ครับบอลไปเจ้าปูนหลุดแล้วอภิชาติมาแล้วอภิชาติแต่ว่าทศเจษฎายังไม่ยอมได้ไหมยัง
ยังอยู่
ไม่ได้
พีรวิทย์ กัดมากัดขวาแล้ว
ดูครับอีสายซอยจุเก่งโอ้โหนี่พงศกร
กัดซ้ายนะ
ไม่พร้อมนะ
ดูเข้าขวาแล้วแกเรียบร้อยเลยบงติดกันซ้ายเอาแล้วธนพล
แกน่าจะ ขายของหนักแต่แกเนี่ยพ่อค้าขายเสื้อผ้ามือสอง
ขวามาข้าง
ของถมร้านใหญ่เลยนะ
ได้ไหมครับธนพล
พี่ก้องไม่ไร่นะ
เอาไปกล้องนะ
โอ้ พี่ก้องลั่นแล้วไม่ได้ครับเลสโดสต๊ดไม่ผ่านครับพงศกร แล้วก็หมดเวลาครับ วันนี้เพื่อนไทเกอร์ฟอร์มกลับมาเข้ารอบเข้ารอยแล้วนะ ผลการแข่งขันก็เป็นเพื่อนไทเกอร์ครับคว้า3แต้มไปได้ครับส่วนทางด้านโลมาคาเหล็กหยุดสถิติชนะรวดไว้ที่2นัด